Temkoot สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะอยู่กับเทมโปอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาสอนทำหน้าปกคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือแบบง่าย ๆ ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการทำเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องดาวน์โหลดแอป Line Camera กับ YouTube Studio มาก่อนเลยนะคะ เราก็จะกดเข้าไปที่แอป Line Camera เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ค่ะ เราก็จะกดไปที่ Gallery ค่ะ และเรานะคะก็จะเลือกรูปที่เราจะทำเป็นหน้าปกคลิปนะคะ หนูก็จะเลือกรูปนี้นะคะ เราก็จะกดคำว่าเลือกเลยค่ะ ค่ะ หนูก็จะต้องขออธิบายคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าแต่ละอย่างมันใช้งานยังไงนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นผิวพรรณและหน้าตาของเรานะคะ ก็สามารถปรับให้มีความเนียนความกระจ่างใสได้ตามใจเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือสามารถทำให้ใบหน้าของเราผอมได้นะคะ แต่นี้ไม่มีใบหน้าหนูนะคะ แอปมันก็เลยจะเบลอๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างแรกค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นขนาดของรูปนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ซึ่งหนูก็จะขนาดเดิมนะคะ แค่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟิลเตอร์ค่ะ ก็จะมีหลากหลายฟิลเตอร์มากเลยนะคะ ซึ่งหนูก็จะเลือกฟิลเตอร์นี้ เป็นฟิลเตอร์ที่บ่อยมากนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นขั้น advance ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือความสว่างระดับสีต่างๆ ความเบลอความคมชัดนะคะ อันนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกรอบค่ะ หนูก็จะชอบเลือกกรอบนี้นะคะ ดูละมุนดีค่ะ โอเคค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่ค่ะก็จะมีสติกเกอร์เพียบเลยนะคะ ที่หนูมีเยอะนะคะ เพราะว่าหนูไปดาวน์โหลดมาค่ะ ก็เพียบเลยนะคะ อันนี้นะคะหนูก็จะโชว์ให้ผู้ชมดูนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาโยกขนาดได้ตามใจเลยนะคะ หนูก็จะวางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดสติกเกอร์นะคะ เราก็จะกดไปที่กระเป๋าสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ และเรานะคะก็จะกดไปที่ฟรีค่ะ กดไปเลยค่ะปุ๊บ และเรานะคะก็จะเลือกสติกเกอร์ที่เราต้องการเลยนะคะ อย่างเช่นหนูจะเลือกอันนี้นะคะ เราก็จะกดดาวน์โหลดฟรีเลยนะคะ อันนี้หนูดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดนะคะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ในหน้าสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ หนูก็ลืมบอกไปค่ะว่าแอป Line Camera นะคะ ก็สามารถเอารูปจากแกลเลอรี่ของเรานะคะ มาทำเป็นสติกเกอร์ได้ค่ะ เราก็จะกดไปที่กรรไกรเลยนะคะ และเรานะคะก็จะกดที่วงกลมที่มีเลขบวกตรงนี้นะคะ กดไปค่ะปึ๊บ โอเคค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเลือกรูปที่เราต้องการทำเป็นสติกเกอร์มานะคะ หนูก็จะเลือกรูป นี้นะคะ เราก็จะกดคำว่าเลือกเลยค่ะปึ๊บ และเรานะคะก็สามารถทำสติกเกอร์ของเราให้ได้เป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม หรือว่าเราจะวาดเอาก็ได้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะต้องกดไปที่ขยึกขยักตรงนี้เลยนะคะ กดไปค่ะ และเรานะคะก็สามารถวาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ขอแค่ให้เส้นมันมาบังจบกันนะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์แล้วค่ะ หรือว่าใครจะจุดเอาก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็สามารถได้สติกเกอร์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยพูดอะไรเนี่ย โอเคค่ะ หนูก็จะใช้วงกลมนะคะ หนูก็จะย่อขนาดนะคะปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราโอเคแล้วนะคะ เราก็จะกดคำว่าต่อไปค่ะ และเราก็สามารถใส่กรอบให้รูปของเราได้นะคะ โอเคค่ะ แต่หนูขอไม่ใส่นะคะ เราก็จะกดคำว่าโอเคค่ะ และเราก็จะได้สติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถจัดวางได้ตามใจเลยนะคะ โอเคค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการ paint นะคะ เราก็จะกดไปที่แปรงนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกแปรงได้หลายแปรงเลยนะคะ หนูก็จะเลือกแปรงนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็วาดได้เลยค่ะปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ สมมติว่าเราไม่พึงพอใจกับแปรงที่เราวาดนะคะ เอ้ยรูปที่เราวาดนะคะ เราก็จะกดคำว่ายกเลิกค่ะปึ๊บปึ๊บ ก็เมื่อเราพึงพอใจแล้วนะคะ เราก็จะกดเช็คถูกค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการเขียนข้อความนะคะ เราก็จะเขียนชื่อคลิปของเราไปเลยนะคะ อย่างคลิปหนูนะคะเป็น ASMR นะคะ เราก็จะเขียนไปเลยค่ะ ASMR แล้วก็ slime SL เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราเขียนเสร็จนะคะ เราก็จะกดคำว่าต่อไปค่ะ และเรานะคะก็จะเลือกฟอนต์เลยค่ะ หนูก็จะเลือกฟอนต์นี้นะคะ สวยดีค่ะ โอเคค่ะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็จะ เลือกสีให้ฟอนต์ของเราเลยนะคะ เอ่ยข้อความของเราค่ะ เราก็สามารถปรับความหนาความบางของขอบได้นะคะ เราก็จะเอาเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรารู้สึกโอเคแล้วนะคะ เราก็จะกดเช็คถูกค่ะปึ๊บ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นโลโก้ของ Line Camera นะคะ ซึ่งหนูก็ไม่ใส่อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะตกแต่งหน้าปกคลิปของเราตามใจชอบเลยค่ะ ก็แล้วแต่จินตนาการของทุกคนนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จนะคะ เราก็จะกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะคะ กดไปเลยค่ะปึ๊บ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ และเรานะคะก็จะกดไปที่ขีด3ขีดด้านบนนี้นะคะ และเรานะคะก็จะกดไปที่วิดีโอค่ะ ลิ้นก็อาจจะมีความพันกันนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะกดไปที่วิดีโอที่เราจะใส่หน้าปกคลิปเลยนะคะ กดไปเลยค่ะ และเรานะคะก็จะกดไปที่ปากกาตรงนี้ค่ะ กดไปเลยค่ะ แล้วก็กดตรงที่ปากกาอีกรอบหนึ่งนะคะปึ๊บ และเรานะคะก็จะกดตรงนี้ค่ะปึ๊บ และเรานะคะก็จะเลือกรูปเมื่อกี้นี้ที่เราทำนะคะมาค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคแล้วค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะกดเลือกค่ะ และเรานะคะก็จะกดคำว่าบันทึกค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ กับหน้าปกคลิปของหนู
ค่ะ หนูก็จะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
นี่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ